ความจริงคือการบำเพ็ญตัวเพื่อเข้าถึงหลักธรรมที่กล่าวนั้นเหมือนว่าเราเรียนมานั้นเราเรียนแต่รอยโคตัวโคเราไม่เห็นท่านก็บอกให้ติดตามรอยโคนี้เข้าไปคือสายทางเดินที่สอนมาแล้วที่เรียนมาแล้วนี้ ด้วยข้อปฏิบัติท่านจะเป็นผู้เจอความจริงและมรรคผลนิพพานด้วยตนเองพระพุทธเจ้าไม่ผูกขาดท่านมีวาสนาอยู่แล้วด้วยความสนใจในธรรมทำไมจึงให้กิเลสมันมาปิดมากั้นเอาเสียทำให้สงสัยมรรคผลนิพพานมีหรือไม่มีให้ท่านเชื่อให้ท่านลงใจว่าศาสดาของเราคือศาสดาองค์เอกไม่มีสองตรัสอย่างไรแล้วไม่มีคำว่าสองที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นไปนั้นไม่มี ขอให้ท่านเชื่อลงตรงนี้แล้วเชื่อสวากขาตธรรมที่ตรัสไว้แล้วนี้ตรัสไว้เพื่อมรรคผลนิพพานทางนั้น ท่านเปิดทางไว้แล้วท่านทำไมไม่เดิน มาลูบมาคลำอยู่กับความสงสัยทำไม ความลูบคลำในความด้วยความสงสัยนี่มันจะพาท่านลงนรกโดยไม่รู้สึกตัวนะให้รีบรู้สึกตัวตั้งแต่บัดนี้รีบยึดสายทางที่พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้เพื่อมรรคผลนิพพานนี้เข้าสู่ใจ และให้บำเพ็ญตัวเองเต็มเม็ดเต็มเหนี่ยวมรรคผลนิพพานจะประกาศขึ้นในหัวใจของท่านเองท่านจะไม่ต้องไปถามใครนั่น พระพุทธเจ้าก็ไม่ถามใครพระอรหันต์ไม่ถามใครเมื่อปฏิบัติถูกตามแนวทางแล้วจะเจอเองเจอเอง